ไปนะครับโอ้โหลุยเลยฮะทางฝุ่นนะครับนี่จ้ำไปทิ้ง ฟึบโอ้ดูดไปเลยไม่มีแบบว่าท้ายส่ายเลยนะครับ วิ่งกันทางฝุ่น120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซัดกันโอ้โห โอ้โห บึบเข้าไปทีนึง โอ้โค้ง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 ในเราเข้าแบบชิดในเลย โอ้โหมีสไลด์ด้วยเป็นไง ใส่ 4S นะครับแล้วก็กดมาเลยฮะ เพราะฝุ่นข้างหน้าเราแบบเราชะลอหน่อยเพราะเรามองไม่เห็นถนนนะครับ โอ้คันหน้ากดยับเหมือนกันนะ คลุ้งเลยอ่ะ ไปต่อฮะ โอ้โห คันหน้านี่ไปไหนไม่รู้เลยนะครับก็ปล่อยทีละคันนะครับให้เราแบบว่าซัดกันยาวๆเลยฮะ ตอนนี้ ผมนี่แบบใจเต้นเหมือนกันนะ
Heavy's just in front of us about 1 kilometre.
ไปแล้วครับทางโค้งกว้างครับ
No worries, I just wanted
แต่ถนนเป็นกรวดนะครับแบบว่าเราก็ กังวลเหมือนกันนะฮะ มีโอกาสแบบว่าลงไปนู่น <laughs> โอ้
Just breaking up then, can you repeat that?
โห104
Just after a heads up
โอ้โห 104 ยังไปได้ยังนิ่งอยู่
down Gorge Road. We are on the move,
โอ้ ยกหน่อยฮะ
probably more than halfway down.
มองไม่เห็นถนนนะ โอ้โหทราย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  โอ้โหถนนอยู่ไหนถนนอยู่ไหน ยกหน่อยยกหน่อยฝุ่นฮะมองไม่เห็นข้างหน้า โอ้ ไม่น่าเชื่อนี่เขาตอนเขาวิ่งทีแรกเขาวิ่งมาขนาดนี้ไหมกิ้งตอนนี้เขา survey อะ
ได้
เดี๋ยวเห็นคันหน้าเราชะลอหน่อย
ติดคันหน้านะ
โอ้นี่เขาแบบว่าให้เราแบบ ซัดเลยนะ
แต่ตอน survey กิ้งไม่ได้ทำ speed ขนาดนี้กับแบบ
อ้าว
ทิ้งห่างกัน ไม่หมายถึงว่าเพราะว่าฝุ่นเยอะไง
ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะ เดี๋ยวต้องชะลอเลย
แล้วรถเราแบบ มา survey ประมาณ7-8 ครั้งได้
แต่เมื่อกี้เหมือน
โอ้ยเยอะ
แบบ อาการรถมันแบบเหมือนมันแบบมันเหมือนมันลอยเหมือนกันนะเหมือนมันจะไม่เกาะเหมือนกันแต่ว่ารถมันก็ไม่ได้แบบส่ายไปไหน
แต่หัวใจเต้นแล้วนะ
ผมเมื่อกี้หัวใจเต้นเลยนะเมื่อกี้ใจเต้นแล้วนะเพราะเมื่อกี้แบบ
ตอนลงหลุมมันแบบมันมีถนนนี้ด้วยวะ
ไม่พอมันเร็วแล้วมันบัม
เออใช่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 
เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยมันจะบัมถ้าแบบ
โอ้เมื่อกี้ถ้าเรามานะเราส่งนะโอ้แต่เราเข้านู่นเลยนะ
ถ้าจะเข้าพี่เน้นเข้าขวานะ
เฮ้ย <laughs> ไปครับ แต่ตอน survey มันมีรถผ่านบ้างไหม ก็ไม่มี
ตอน survey เหรอ มันมีรถถ่ายทีหลังเพราะว่าเขามา checklist กันก่อนว่าจะเอามุมไหน แต่รูปที่ปล่อยในวิดีโออ่ะคือเขามาถ่ายกันอีกทีนะทีมแพท
อ๋อครับ
ทีมของแพทริกอีกทีมหนึ่ง มีรูปแบบ
อืม
โฆษณาเลยอ่ะ
นู่นเนี่ยคันหน้าอยู่นู่น โหได้ใช้เลยได้ใช้เลยช่วงล่างแบบว่า เดี๋ยวให้เขาไปก่อน พอวิ่งมาแบบ100กว่าเนี่ยรู้เลยว่าประสิทธิภาพแบบว่า แต่ถ้าเกิดจะให้สไลด์พี่ก้องเราต้องมาแบบ106อ่ะ แต่ถ้า106ไม่รู้แม่งสไลด์แล้วอยู่ไหมนะเราเนี่ย
จะม้วนหรือเปล่า
เสียงยาก โหแต่เมื่อกี้สะใจอยู่เหมือนกัน104 105นึกว่าจะไม่ได้ซัดแล้ว แล้วพรุ่งนี้อะครับ พอเป็น station Off-Road อะเรามีประมาณอย่างนี้อีกไหม
จะไม่ได้เร่งความเร็วขนาดนี้ แต่จะเป็นแบบมีหินก้อนใหญ่ มีขึ้นเนิน มีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาเซตไว้แบบล้อหมุนเลยอะแบบขึ้นสูงแล้วก็แบบเอออันนั้นก็อยู่อะ
อ๋อ หักลง
ฝุ่นต้องเอาเรื่องกันนะ มันไปนู่นละ
อืม
กดแล้วกดแล้วทิ้งหน่อยไม่ไหว ไม่ใช่บัวทิ้งอยู่คันหลังมันมาตั้ม
อืม
โอ้โหสไลด์
แม่งก็ feel แบบ
Please move past
บาฮาเลยนะ
the Innovation Centre.
ใช่
Coming up.
feel โหมดบาฮาเลย
โอ้โหโอ้โห
ไอ้นี่แม่งดึง VSC แม่งดึงอืม
ช่วยเราเลยอ่ะ เมื่อกี้มันบอกอย่าปิด
ใช่ใช่ VSC แม่งดึง
ถ้าปิดเดี๋ยวกูไปนู่นเลยเมื่อกี้
มันตัดกำลังเครื่องเลยรู้เลย